เมื่อวานนี้ที่ปปช.ก็มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
อย่างที่เราทราบนะฮะวันนี้ถ้าดูหนังสือพิมพ์หรือว่าท่านท่านก็คงจะเห็นคลิปภาพนะคลิปวิดีโอหรือว่าเห็นภาพนิ่งมาแล้วทางบรรดาโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะครับที่เป็นกลุ่มกวปนะฮะที่นำโดยนายสอนรักมาลัยทอง นำพวกไปนะครับประท้วงนะครับอยู่ที่ปปช.แล้วก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับมาจากกาฬสินธุ์เดินหลงเข้าไปนะฮะเพราะว่า
อืม
ท่านก็มางานศพนะฮะอยู่แถวนั้นแล้วก็ออกมาออกมาก็เห็น กลุ่มกวปเนี่ยกำลังฉุดกระชากลากถูอดีตทหารเรือนะครับ พระก็เลยเข้าไป เข้าไปยืนบ่นนะครับปรากฏว่าก็ถูกกลุ่มกวปนะฮะ ทำร้ายร่างกายอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
แต่ว่าพระรูปนี้นะคะ เอ่อ พระปราดค่ะ เปิดเผยนะคะว่าตัวเองเดินทางมาบ้านญาติ จะมาร่วมงานศพภายในซอยนนทบุรี สี่สิบแปด นะคะ แล้วก็พอออกมาจากซอยจะไปขึ้นรถเดินทางกลับวัด ก็เห็นมีกลุ่ม ผู้ชุมนุมกำลังไล่รุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่ง ก็เลยเหมือนกับพูดบ่ลอยๆอะว่า
อืม
มาทำอย่างนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อน ก็เลยทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมคนหนึ่งได้ยินไม่พอใจ ตะโกนบอกคนอื่นๆนะคะว่าตัวเองนั้นไม่ใช่พระ แล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมที่เป็นชายฉกรรจ์จำนวนมากก็เลยฮือเข้ามา เข้ามาทำร้ายร่างกายนะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในภาพ ต้องวิ่งหนีตายค่ะ เข้าไปขอหลบภายในร้านขายไดนาโม จนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยนะคะ แล้วก็ เอาตัวออกมาส่งที่สภ.เมืองนนทบุรีนะคะ ซึ่งก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุกับ พระสงฆ์เนี่ย จริงๆแล้วตรงบริเวณปปช.มีกปปส.นนทบุรีนะคะ เขานำมวลชนมาปักหลักค้างคืนอยู่ที่บริเวณหน้าปปช.อยู่แล้วด้วย
อืม
ทีนี้พอทางกลุ่มคนเสื้อแดงในนามกวป.นะคะ หรือว่ากลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตย นำโดยสอนรักมาลัยทองเนี่ยเข้ามาปรากฏว่าตำรวจก็พยายามที่จะกันทั้งสองกลุ่มนะฮะออกจากกัน แต่พอทางด้านของกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ย พยายามที่จะ เรียกว่าประชิดเข้ามาแนวกั้นของตำรวจนะคะ ใช้รถขยายเสียงค่ะ ขับแล้วก็ดันแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเรื่อยๆเลย จนประชิดแนวรั้วของสำนักงานปปช.กลุ่มกปปส.ซึ่งห่างอยู่ไปห่างอยู่ห่างออกไปเนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตร อันนี้กปปส.นนทบุรีนะคะ แกนนำเขาก็เลยประกาศเลยว่าให้มวลชนเนี่ยถอยเลย เพราะว่ากลัวนะคะว่าจะเกิดเหตุปะทะกัน ก็เลยทำให้ในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ กลุ่มกวป.บุกยึดเต็นท์ที่ตั้งของกลุ่มกปปส.นนทบุรี แล้วก็แกนนำกวป.แกนนำเสื้อแดงนะคะ ก็ประกาศบอกว่าจะชุมนุมหน้าปปช.จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สามสิบเอ็ด มีนาคมก็คือวันที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะต้องมาชี้แจงข้อกล่าวหาคดีทุจริตจำนำข้าวต่อปปช.นะคะ
วันนี้เหตุการณ์ที่พระภิกษุพระปราดโดนทำร้ายร่างกายนั้นก็ปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์นะฮะฉบับต่างๆนี่ก็มาจากทาง Post Today นะฮะซึ่งภาพนิ่งเนี่ยเราจะเห็นนะฮะคนที่ เข้าไปรุมทำร้ายพระเนี่ยอย่างชัดเจน แต่ถ้าเกิดคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะมันดูมันดูเนื่องจากเป็นภาพเคลื่อนไหวแต่นี่เห็นนะฮะชัดเจนนะครับอันนี้จาก Post Today นะฮะ นี่นะฮะ
หรือว่าจะเป็นฉบับอื่น
อันนี้เนี่ยโอ้โหกำลังโดนเต็มเหนียวเลยอันนี้จากไทยรัฐ นี่เห็นไหม กำลังเข้าเลย นี่นะฮะ อันนี้จากไทยโพสต์ นี่ เห็นไหม โดนโดนตามถีบบ้างอะไรบ้าง
อืม
และมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ค่ะ
นี่เห็นกันชัดๆนะฮะ
อ่าหรือว่าจะเป็นคมชัดลึกนะคมชัดลึกก็เช่นเดียวกันนะคะ ว่าพระนั้นถูกทำร้าย นะคะเมื่อวานนี้ อาจจะด้วยความเข้าใจผิดใจร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่านี่คือ
แต่มันก็เป็นความเลวอ่ะ
ภาพที่ปรากฏออกมา
มันจะยังไงก็ตามแต่นี่นะฮะ มันก็เป็นโอ้โหมันมัน ถ้าลองรุมทำร้ายพระแบบนี้เนี่ยนะฮะมัน มันสุดๆแล้วอ่ะ ใช่ไหมฮะ
ใช่
ต่อให้เข้าใจผิดหรือว่าเข้าใจถูกนะ
อืม
ก็ก็ไม่ควรทำแบบนี้ นะฮะต่อให้โทษนะฮะถ้าพระรูปนี้เป็นเอ่อกปปสสมมุติเป็นฝ่ายตรงข้ามกวปเนี่ยคุณก็ไม่ควรทำแบบนี้
อืม
ใช่ไหมฮะ โอ้โหนี่มันมาถึงยุคที่แบบ คือเห็นสีเหลืองเป็นสีธรรมดาไปแล้วอะ
ใช่
ไม่น่าเชื่อนะฮะ โอ้โหแล้วถ้าเกิดพระรูปนี้เป็นอะไรไป บาดเจ็บสาหัสหรือว่าถึงแก่ชีวิตถ้าเกิดกลุ่มผู้ชุมนุม มีอาวุธมีมี มีไม้มีอะไรเนี่ยไม่แย่เหรอใช่ไหมฮะ ทุกคนไม่มีใครฟังใครอ่ะโอ้เฮโลกันเข้าไป แล้วผมก็เชื่อนะบางหลายคนก็ไม่รู้หรอกว่าเออพระรูปนี้ทำอะไรผิด
อืมคือฮือไงฮือ
เห็นเพื่อน เออเห็นฮือเอ้า
ฮือแล้วก็ฮือตาม
เอ้เขาถีบอะไรกันวะเออไปบ้างเว้ยเพราะมันพวกเรานี่พวกเราถีบนี่ใช่ไหมก็แสดงว่าคนคนนี้ต้องร้ายแน่นอน ก็เข้าไปถีบกันเข้าไปตุ้ยเข้าไปโอ้โหดูสิฮะ
อืม แล้วก็
นี่เป็นนี่เป็นคลิปที่เห็นแล้วชวนหดหู่มากๆนะฮะ หดหู่ใจมากๆในยามที่สถานการณ์บ้านเมืองก็ดูจะตีบตันไม่มีทางออกอยู่แล้วมาเจอแบบนี้นะนะโอ้โห บอกไม่ถูก
แล้วเมื่อวานก็ไม่ใช่เฉพาะพระภิกษุสงฆ์เท่านั้นนะคะเมื่อวานนี้ยังมีคุณผู้ชายอีกคนหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดปีนะคะ เป็นอดีตทหารเรือสังกัดกองบัญชาการกลางทหารเรือนะคะคือ Early Retire ออกจากราชการมาแล้วสองปีก็ประกอบอาชีพค้าขายของที่ระลึกนะคะก็ปรากฏว่า เมื่อวานนี้นะคะก็ คุณผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ขับรถกระบะนะคะแล้วก็ขับฝ่าแนวกั้นของผู้ชุมนุมเสื้อแดงซึ่งเขามาเขามายึดพื้นที่ไปละจากกลุ่มกปปส
อืม
นนทบุรีนะคะรถคันนี้ขับฝ่าเข้ามาก็เลยทำให้กาดของกลุ่มกวปขอตรวจค้นแต่ว่าคนขับเนี่ยก็พยายามจะขับพุ่งชนฝ่าออกไปแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าไปเจอแนวรั้วปิดกั้นถนนเอาไว้อีกทีนะคะก็เลยมีการ กระชากตัวลงมาจากรถนะคะแล้วก็เกิดการชกต่อยกันชุลมุน ก็ปรากฏว่าคุณโชคชัยอุทัยจันทร์อายุห้าสิบแปดปีที่ว่าเป็นอดีตทหารเรือเนี่ยเขา ค้าขายแล้วนะคะตอนนี้ Early Retire ออกมาเขาบอกว่าเตรียมของมาขายในพื้นที่ชุมนุมของกปปสนนทบุรีแต่ไม่รู้ว่ากลุ่มกวปเนี่ยมายึดเต็นท์ของกลุ่มกปปสไปแล้วตัวเองก็เลยหลงเข้ามาแล้วก็ถูกกาดเนี่ยทำร้ายทั้งตัวเองแล้วก็ทุบรถกระบะด้วยนะคะ
อืมใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นนอกเหนือจาก พระสงฆ์รูปนี้แล้วพระปราดแล้วเนี่ยก็ยังมีเมื่อวานนี้มีคนถูกทำร้ายด้วย
ใช่ฮะ ก็พระปราเดินออกมาเนี่ยก็เห็นอดีตทหารเรือนั่นแหละโดนกระชากลากถูเนี่ยแกก็เลยเดินเดินเข้าไปบ่นไงเลยโดน เพราะมันมีกปปคนหนึ่งไปตะโกนว่านี่เป็นกปปส นะฮะ